เออ ขำทำไม ขำทำไม
แล้วกล้องก็สั่น
จะเดินสวยๆ
เดินจนสะดุดล้ม
ดอกเอสุพรรณิกาถ้ามันแบบว่ามันขึ้นเยอะมันก็จะงามอยู่เลยเนาะมันจะช่วยให้แบบ ฮะ
สวยนะเนี่ย ไม่ไหวเธอต้องเดินอ้อมมาถ่ายเร็วๆมันสวยดี
ดื้อมากค่ะ
ถ่ายรอบนั้นก็ มัน ทำไมชิงช้านิ่งเลยอ่ะ พี่แกว่งไม่ได้ ลำบากตัวเองแล้ว
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยขึ้นอยู่
มันก็ต้องปล่อยตัวตามธรรมชาติดี
ขามันสูงอ่ะ
ขาก็ยาวเนาะ สควิตเกมรอบนี้นะครับ ใครแพ้โดนยิง ไม่ มันปลดแล้วอ่ะ มันปลดน่ะ
อย่าทำไอ้นี่เขาหักนะ ระวังอันนี้เขาหักเด้อ
เราต้องเล่นแบบเอาโยนกันหน่อย
โอ้โห <laughs> โอ้ยขาก็ยกไม่ขึ้น ติดพื้นแล้วนั่น <laughs> เอาลุก
ต่อไปพบกับพจกกับ เจ้าของ
ไม่น่าลุกขึ้นได้อะหมายถึงพี่น่ะถ้าค้างแล้วน่าจะอยู่ข้างบน
ต้องลองกับพี่ตี้แล้วแหละ
ไม่ ไม่
และคู่ต่อสู้ของเขา
เอาความจริงเลยไหม พี่ก็
พี่เธอหนักเท่าไหร่อ่ะ
มันจะ100 โลแล้วนั่น
จริงเหรอ
เราอย่าไปยอมค่ะ
เอาถ้าพี่ทำยังไงก็ได้ให้ตี้เดี๋ยวนะทีนี้ที่พี่ทำให้ตี้ขึ้นได้ไหม พี่เจียวช่วยด้วย พี่พยายามกว่านี้หน่อย พี่ทำให้ตี้
ช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย พี่ลงพี่ เธอนั่งลงไปเลย พี่เธอนั่งลงไปเลยเหรอ
เอาหินมาถ่วง
ทุกคนช่วยด้วย ไม่ได้อ่ะจบ ไม่ได้อ่ะจบ ฉันอยู่อย่างนี้แหละอ่ะฉันไปแล้ว
บอกแล้วว่าไม่สนุก
มันไม่ได้ ปาดขนาดเทวา
40แล้วก็เคยหนักมาก่อน
พี่เจียว
ฉันเคยหนัก3 กิโลมาก่อนจ้ะ
โอ้
ไม่
ตอนที่แม่คลอดฉันดูในใบเกิด
อ้าว หมดแล้ว
อันนี้พี่ไม่ได้
ไปละไปค่ะ
พี่เขาจะถ่ายคลิปที่ไม่เอามึงอ่ะ
ไปค่ะไปไหมยาย อุ้ยเดินนิ่งๆโอ้ยตี้เดินคนเดียวอ่ะเฮ้ย
โอ๊ย ใครบอก เป็นไงอ่ะ
เกินไปแล้ว
ใช่เขาทำอย่างนั้นแหละ ทำงั้นแหละ แกล้งเลย
เหมือนคนเมาเลยว่ะ
นี่เขาตั้งทำไมอ่ะแบบมีหลุมศพอยู่ข้างใต้เหรอ
สวยดี ไม่ใช
เหมือนในหนั่งไง
ไม่เขาต่อหินเฉย
พอมีคนไปใช่ไหมดอกเบลอ 10 บาทเหรอ
ๆว้าว
อุ้ยน้องๆรอ นี่มัน20 ประมาณ10 บาท
ว้าว
อ๋อมัน20หมดทุกอันเลยเหรอ อันนี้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 10 บาท
เฮ้ย
เปียกนะคะพี่
มันรู้ดีว่ะ
คิดผิดเลยคิดถูกอ่ะ
นี่เขารู้
งาม
สวยค่ะ สลัดเหรอ
สวยเนาะ เวอร์ไปแล้ว
จึ๊บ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 
ลุยค่ะ มันแข็ง จริงๆมันต้องราดก่อน
เออถ่ายคลิปตอนหน้าดีหน่อย
โอ้ ทุกคน อันนี้ด้วยนิดนึงนิดนึงนิดนึง สนุกสนานในการกินกินให้หมดนะ เราเนี่ย
เบื้องหลังอันนี้เบื้องหลัง
เดี๋ยวเอาไปต่อคลิปให้นะแต่ว่าพูดนะคลิปเนี้ยเอาเสียงออก ว้าว ต้นชิงช้าได้ไหม หมายถึงของเฮาน่ะ โอ้ยบอกซื่อๆถอยย่ายของกานั่งตะแก สักต้นไหมสักต้นไหม อุ้ยสวยเลยต้นนี้เนี่ยเอาเขาก็เรียงดีแท้ นี่ไงมันก็พูดได้สวยนี่สวยนะ เออ เดินดีๆเด้อ น่ากลัว
หมุน เย้เดินกลับมาแล้วก็หมุน
ไป ที่ตีลังกาแล้วหัน
พอเถอะ
คนต้องกดไลค์เยอะแน่
พี่ไม่อยากประกวดแล้วอะพอแล้วอะพี่เหนื่อยวงการเนี้ยมันหลายรอบแล้ว
อุ้ย ประกวด ประกวดประกวดอะไร
คือทำมาตลอดหลายปีอะตอนนี้พี่ยุติบทบาทการ